ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่สำคัญนะครับอาจารย์นั่นมาเยี่ยมถึงที่ถ้าเราเล่าถึง เรื่องราวที่มันเป็น ใช้คำพูดมันดูกระไรอยู่ถือว่าเป็น ปราชญ์ผู้อาวุโสคนหนึ่งที่มาเยี่ยมพวกเราในที่นี้ในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้วิธีการอธิบายแบบ ใช้ภาษาถิ่นใต้บ้านเรานะครับ อดีตก่อนย้อนหลังยังป่าควร ผมจะทบทวนขึ้นบอกกล่าว ให้พี่น้อง
ติงติงติง
พอเข้าใจ
ชิงฉับชิงฉับ
เป็นประวัติบางตอนเล่าย้อนหลังนะพี่น้องนะ ให้พี่น้องเตมา ควังตั้งหลาย คุณพ่อให้สงสัย ผมจะเล่าเรื่องก่อนๆเพื่อซ่อนใจมิตรไกลไกล ก็เชิญกวัง แล้วมาโยกันให้นานๆ ตัวบางนั้นนี่ไม่ได้เป็นนักปราชญ์หรือฉลาดคิด การประดิษฐ์คำกรถือว่ายังไม่อ่อนหวาน ตัวบางนั้นถือว่าไม่ได้จบปริญญาตรีหรือมีวิชาการ มิตรทุกท่านทุกเธอ อย่าเพลอไป หากบางนั้นพูดปิดปาดพลัง อาจารย์นั้นช่วยสั่งช่วยสอน ช่วยแต่งตอน ต่อเติมเสริมเข้าไปไหม อย่าลินตาดาแจงที่แห่งใด โปรดเห็นใจบังนั้นด้วย ช่วยเมตตา